ปกติกูเป็นคนตรงๆถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ประเภทของมึงยังเป็นคนงงๆที่อยากหลอกหน้าไหวเจอแบบนี้ไว้ใจไม่น่าได้คนมองเราผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาลงแข่งกับเวลาโชคชะตารอเชียร์ไม่กินเหล้าแล้วไม่ได้สูบยาอยู่บ้านธรรมชาติสูบตายอย่างเดียวเที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิด
Now I wanna do it up, party it up, spend it up, for the whole world.
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็เป็นวันครบรอบ ห้า ปีของช่อง THEAUM Channel นะคะ ทุกคนก็เลยมานั่งอัดเนาะ ก็วันนี้นะคะจะมาสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี นะคะ อันนี้อุ้มจะทำเป็นแนวแบบวันครบรอบเนาะ ทุกคนก็สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ เป็นวันเกิดก็ได้ วันครบรอบก็ได้เนาะ อันนี้อุ้มจะแต่งแบบของ YouTube เนาะ ครบรอบ ห้า ปี ก็คล้ายๆแบบเหมือนวันเกิดแหละทุกคน ก็สามารถไปแต่งตามได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องเพิ่มรูปที่เราจะมาแต่งไว้ก่อนเนาะ ใส่พื้นหลังนะคะ แล้วก็กดที่ขีดสามขีด กดวาดนะคะ ทุกคนก็เลือกสีที่เราต้องการนะว่าแบบอยากได้พื้นหลังสีอะไรนะคะ อุ้มก็จะเอาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกสีสีน้ำตาลเหลืองๆไข่ๆนี่ค่ะ เรากดไฮไลท์ตัวนี้นะ แล้วกดค้าง มันก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน อ่า แล้วเรานะคะก็ไปเพิ่มที่ตัว A นะคะทุกคน ใส่จุดเนาะ แล้วก็กดที่ตัว A ตัวนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็เลื่อนหากรอบ เข้มๆก็คือตัว A ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นพื้นหลังสีขาวนะ แล้วก็ขยายมาเลยกดบันทึกไว้นะคะ แล้วเราก็เพิ่มรูปมาใหม่เหมือนเดิม แล้วก็มาเพิ่มปฏิทินของเรานะคะ นี่นะคะ ปรับลงมาให้มันพอดีเนาะ แล้วเราก็เพิ่มรูปมาเหมือนเดิมนะคะ รูปที่อยู่ข้างหลังเราเมื่อกี้เนาะ แล้วเราก็มาใส่จุด ให้มันดูห่างๆกันหน่อยนะ นี่ใช้ตัวนี้ อุ้มใช้สักหกจุดพอนะคะแล้วก็มาใส่วงเล็บ แล้วเราก็จะมาบันทึก หรือไม่บันทึกก็ได้นะ ก็มาเขียน ห้าปี ทุกคนเลือกได้เลยนะว่าแบบจะเอาฟอนต์อะไรอะ แต่อุ้มจะเอาฟอนต์นี้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี เนาะก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ แต่งสตอรี่ ไอ จี เนาะก็เห็นว่าเป็นวันวันนี้เป็นวันครบรอบ YouTube ครบรอบวันเกิด ห้า ปีพอดีก็เลยอ่ะมาสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี สักหน่อย ตอนแรกอุ้มลงคลิปเป็นนี่คลิปตัดต่อในแอป CapCut นะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนเนาะก็ขอบคุณที่คอย support กันมานะคะ ที่ติดตามมาตั้งแต่ปี หกสิบ นะคะทุกคน อุ้มเริ่มทำตั้งแต่ปี หกสิบ ปีนี้ก็ครบรอบ ห้า ปีแล้วนะทุกคนแบบไวมากนะ เออ อุ้มยังตกใจ อ๋อ วันนี้เป็นวันครบรอบ YouTube ช่อง YouTube อุ้มเหรอ เออ อะไรอย่างงี้ ก็เลยมานั่งอัดนะคะทุกคนก็ support อุ้มไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะทุกคน เออ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ